โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยสายห้อยห้อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่เขาเจ้ามาทิ่มไว้เฮินน่ะ ห้อยมันกินข้าวกินแต่อยู่นาหอยเชอรี่ เอ้ยขนาดพี่น้องเอ้ย
อย่างดีเด็กกินเขาก็ขอคนนี้น่ะ
เออมันได้กินข้าวกอข้อหกบ่เด้ <laughs> แต่สายว่าเนาะ นั่นน่ะหัวหน้ามัน กินข้าวกอข้อไว้มันเรียกกินข้าวกอข้อกินข้าวจ้ามะลิบ่เด้เออ
เออเขาอย่างดีคนนี้
เออ โพดโพดโพดโหดอ่านเนาะ
อืม
<coughs> ห้อยก็ห้อยป่านนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ยแซ่บครับแซ่บ
ต้ม
เป็นอันเน่า
ก้อย
อืม
เข้ากับพันยังเอาออกจากเข้า <laughs> ใครอยู่บ่เห็นยังบ่ได้ซื้อยาซื้อเตดอกมันอันนี้มัน
อืม แล้ว
เอามาไว้กินเนาะ
เข้ากัน
อืมเข้าก็กินฮะอืม
พอ
ทำลายเข้าเอาโลดเอามาโลด เต็มหม้อพุ่น
เดี๋ยวกินก็ว่าอย่างเนาะ
อืมเอาเต็มหม้อเขาโลด
แซ่บก็จะน้องฟังเลย
เอากาให้มันพอดีข้างเดือนะให้มันเต็มหม้อแล้ว มาโลดหน่อยอย่าง อืมที่ห้ากินมาเนี่ยเอาไปข้างเสร็จเลย กล้อง
เดี๋ยว
กล้องโฟมค่อยให้หน่อยมาดูกล้องโฟม
เดี๋ยวอันนี้ห่อล้างๆแล้วก็
ขนาดพี่น้องเอ้ยหอยเสรีเสรีเพิ่นเอิ้น
เอาดอนี่
เอาเต็มหม้อหั่นแหละเอาล้างก็เอาอีก มาสิไปไว้
ล้างแล้วเนาะมันมันเรียกก็ตั้งไว้คือเก่าเนาะ
อืม น่ะน่ะ
อยากจะเข้าเลี้ยงห้อย
<laughs> นาเข้าก็จะจะเลี้ยงห้อยป่านนี้นาเข้าพี่น้องเอ้ย
กินข้าวสั้นดีไปเด้อ
อืมกินข้าวกอข้อกินข้าวจามะลิว่าแต่ใส่เบา
ตายแล้ว
เฮ้ยเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่ มันผู้เอามาห้างเฮ็ดซื้อผู้กินออกก็บ่จัก โพดแล้ว ขนาดว่า ต้มแล้วเด้ครับนี่ ไปเบิ่งก่อนทางเนอก็ได้ต้มพอทางเนอ <laughs> สวดเลยเนาะหัวหน้าเนาะ พูดแล้ว เอาเดี๋ยวจังสุกจังว่ากันพี่น้องกินให้เบิ่งคักๆด้วยแหละมื้อนี้ กับน้ำจิ้ม คักๆเผ็ดๆด้วยแหละ เอ้า ตำแจ่วระบอกหัวหน้านี่
อืมน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ป๊าบน้ำจิ้มแบบบ้านๆเฮาเลยเนาะ
น้ำจิ้มหอย อืมง่ายๆอืม
ง่ายมาเผ็ดดิบ ป้ามะนาวเฮากันท้องอยู่มึง เอาบีบเสมอเท่านั้นเนาะ
อืมมันมีกระสมแล้ว
อืม เอา พี่น้องเอ้ย ฮะ โดยเชฟใส่มื้อนี้เออ แจ่วหมูเผ็ดแล้วบอกพันรส <laughs> น้ำจิ้มห้อยเนาะหัวหน้ามัน
น้ำตาลดิ
เอาน้ำตาลนี่หรอ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ เอาในการกับหัวหน้าบ้านนี่เนาะ เฮ้ยเชฟเฮาก็เอาขนาดนี้เชฟเฮาก็ได้ พญามันพี่น้องอืม ยุงก็ยุงขนาดเนาะหัวหน้าเนาะ
อืมยุงกันอืม
โคตรยุงก็ได้ เอ้ เอาตำเข้าไป อ๋อเจ้าหมูเพชรเฮานะ อัน
เอา น้ำตาลลง
มาทุดินเฮาบ่เสื้อสั่นมาทุดินน่ะโอ้ยตำมาทุดินเสื้อน้ำย่อ
เออตำตลอดครับ เจ้าหมูเพชรตัวยังเต้นแรงเต้นกาอยู่กระเทียมมันก็ตำตัวดินได้เลย
อืม
อืม
ใส่ พักในใส่
เออ
อืม
ผักบัว
เอาแบบคุยๆรถ
เสือไอ้กินบ้าง เออ
หัวสั้นหัวขวานหัวหน้าเนาะ <laughs> ผู้ตำแจ้ก็หัวสั้นหัวขวานจักยุงจักเต๋อโอ้ยโพดแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า
เกี่ยวมาราธอน
เออ เสริมหมดเลยนะเออไปเพียงไว้เต๋อเนาะตำให้มันอันนั้นได้มันจังนัว อืม ครับครับพี่น้องเอ้ย เจ้าสูตรเด็ดพี่น้องเอ้ยสูตรที่สะเกตได้พี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้กินแล้วจะฟ้าวตาย สูตรนี้ให้ยามันเออ
ว่าวันนั้น โอ้ยนกวันนั้น
เออ เออโพดเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่ ห้อยซะห้อยป่านนี้พี่น้องเอ้ยบ่แม่อ้าตายเต็มเลย ปาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยตัวทำลายเข้าเด้เพิ่นว่านี่
โนใส่เนาะ
มัด ทำลายเข้าทำลายไปเลยหมดเลยพี่น้อง ทุกแล้วเหมือนกับนี้ ฝ้าเปิดออกแล้วก็ได้การแล้วพี่น้องเนาะ ครับครับครับ
เลยก็ใส่แน่ไป แน่ลูก
สู้เราหัวหน้าสู้แล้วเนาะ
อืมเล็กน้อยก่อนขึ้นมาก่อน
ฮะขึ้นมาก่อนเนาะ คักขนาด
มึงพริกเรานี่
คนไปเลยเด้
อ๋อ
คนไปแล้ว
อันนี้คืออันอันนี้มันนะครับก่อน
ปิดฝาไปเลยเดี๋ยวบุ๊บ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 
<laughs>
สุด เพื่ออยู่เรื่องกรุงกรุงเทพกรุงไทยเป็นโควิดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อทางนี้สบาย
สี่ห้าห้อย
เออก็บ่ประมาทหรอกว่าแต่ว่าอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮามันฮักใครได้มันมีแนวอยู่แนวกินเนาะ
อืม
อยู่พ้นกรุงเทพมันกรุงเทพกรุงไทยมันอยู่ที่ไหนเนาะ เป็นโควิดแล้วพันลงมาซื้อของกับพันยานติด เงินก็พันเมิดทำงานก็ไม่ได้ทำ อันนี้สบายสบายชีวิตบ้านนอกเขา ชีวิตสายโสดอีเด้นี่
แม่นเหรอ
เออแม่นบ่โสดโอ้
จ้าเมื่อคืนนี้กูกูว่าเห็นนมาทะเลอยู่
โสดขนาดถึงขนาดเลยงวดนี้ อีกสองปีพุ่น
ใช่แล้วเขา
มาทางนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแจ้ว
ใช่บ่เคยไปเข้าจักเที่ย
มันแจ้วอัน สงสัยเป็นแจ้วมะทุดินบ่มันแจ้วมะเพชร มะทุดินล้วนๆปอมเอ้ย
แต่อยู่ว่าสิหัน
มะทุดินก็บ่ได้ตามแรกเลยหัวหน้าเฮาคักขนาด
เออ เออประดำแม่
มาจิ้มไก่เลย
อ่ะสุกแล้วพี่น้องเอ้ยสุกแล้วเนาะ
อืม
ปาดโถ
เอา เรือน เอาไม้อาหารก็ได้บ่เฮ้ย
ไม่ติ้มเหรอ
เออ
มันก็บ่คู่
เอา
เล่ม
กันให้เจ้า
เอามาบ่ว่าไม่ติ้มเขียวเฮาก็ได้หัวหน้า
อยู่กันเลย
เดี๋ยวบ่แม่
อะไรอ่ะ เป็นห่อน่ะ โอ้ยพูดพูดแล้วพี่น้องไอ้พวกเนี่ยคักขนาด มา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 
เดี๋ยวสิมาก่อนดู
สิมึงดูติ๊กสิมึงดู
เอา หมดไม้นี้แล้วเสาเด้อสายเด้อ
อ่า
อันนั้น
เอาสั่งมาซื้อกล้ามห้อยดิแม่ใส่
อืม
กำลังกูน่ะ อืม มึงว่าจำมึงเกี่ยวพันกันน่ะแซ่บคักอยู่
บ่ปานเลยเนาะเจ้าก็ได้โพดเจ้ามันบ่แม่นเจ้าหรอมันสิได้จังปานหั่น
ของอันไอ้ช่วงอันเสิร์ฟเสิร์ฟของเสิร์ฟจะลืมมาช่วงอาหารบุมีเหรอ
อืม
ไม่
คักอ่ะ
คักคักคักด้วยกันด้วยกัน
เออบ้านส้มเข้ากันเลยเนาะ
อืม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 
มัน
กินก็เปลี่ยน
คักคักคักอืมเจ้าของห้อยมันก็กินแล้วว่าคัก
ไปเอาที่ซิมมาจากปองน้อยเนี่ยไปเต้นนี่
เออมันจะคักเนาะให้คักตึมกว่านี้
มึงน้ำเพื่อนจะน้อยเพาะ
ปองน้อยมาให้ตาใส่ได้นี่
เอามันน้ำเพื่อนน้อยเนี่ย น้อยตีก่อน
เอาจัดให้พี่น้องบ้านนี้ เนี่ยเอาลองคอพอดีค่าขนาดหัวนาย
เอาใส่เปิดเปิด
เออ
เอาพอจะน่วยก็ซากเข้าลำคอมัน
เอาอีกคนดู
เอามีดมาอัน อันนี้
ลุงก็กินพอ
บอกว่ามันได้ละเด้อืม
เสื้อเรือก่อน
หนาวใบไผ่
เสื้อเรือ
ใส่แก้วพี่บัว
เออ
มันเอามีน้ำเห็นมันเอาล้น
มันหนาวไอ้ไผ่บ่
มันหมดแล้ววะมันหนาวหมดเท่านั้น
บ่ได้ข้อไอ้ไทยเนาะ
เอาปาดอันจิ้มแก้วจะใส่เด้
เอออยู่ตู้เย็น หลายสลายอย่างนั้น
เออไอ้ตัวไปสั่นเมื่อกี้นี้
สายจัดการสายบ่ค่อย
มันยังบ่ส้มบ่
เออ
ไปเอาแหละไทย
น้ำมันก็เมื่อมากินเนาะแล้วว่ามัน
เมื่อเมื่อค่อย ได้แนวแก้มแล้วเมื่อจะโบ้งลุกลาดลำคอปาก
เอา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 ดินมาดูดินมาดูอ๋อมันจะเปิดเรายังบ่ได้อยู่
เอาขาแก้วได้ไหม
อ่ะหัวหน้ามามา เอากินเถอะแซ่บๆเบิ่งจักบาทนะ เอา
เด้อเอาก้อนเด้อ
จิ้มรอห้อยนะจิ้มรอ
ที่ว่าการหน้ากระตาจิ้มแล้วพี่
เออเอา อืม
คือเก่าเด้อ
อืมอืม
อืม
เออจิ้มห้อยเข้าไปบ่เนี่ย
สุดตะสาย
อื
อื
ม
ม
สูตรแจ่วศรีสะเกษเนาะคักคักคัก
อืมอืมอืม โอ้ได้การได้การ
เอาเจ้าของแจ่วพันลองเบิ่งดูบัดนี่
อืม
ดินดินนะพันดู นี่แหละบ่ตายนำนี่แหละพี่น้องเอ้ยโควิดสำเร็จก็แม่นบ่ตายนำมันเดียวนี่แล้ว
อืม
อืม
แอลกอฮอล์โควิดย่าน
มันเป็นที่ร่างกาย
อืม
บ่หลาย ขวดเดียวนึง เอาเอา
โอ้ยยกน้ำกันดิ
อืม
เออกินน้ำก่อนเอา
อืมโอ้ยเรากินเป็นตะแซ่บไปอีตาน
เนาะ
เอาลิ้นต้มๆหงไปเมื่อคืนเลือดแล้วเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ เราว่ามันพอดีเนาะเจ้าน้อยนี่พอดีเลยเต็มๆนี่ขนาดเราเอา
ผมฟังกันหน่อยแล้วมันค้ำหูดัง
มันเสาไทยเลยนะมึงกินเลยนะมันไม่ได้มันไม่ได้กินเดียว
มันให้นี่ก็
ครับครับครับพี่น้องเอา
มันจะเป็นผู้กินอะไรจริง
อืม
จบสันมีละสิ
อืมคลิปนี้สั้นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะมันก็
อืม
บ่ไหวแล้วผู้ <laughs> ถ่ายนี่ก็เลย
หูหูทื่อเนาะ
มึงเอาตัวทุ่งมาเสื้อห้อยก้ามห้อยนี่นะ
เออ เออ คลิปนี้ไว้สวัสดีแหละครับพบพอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับผม
อืม